แล้วก็ให้สองต้นมาช่วยเลี้ยงลูกแค่ลูกเดียว มีเพื่อนๆบอกว่า ปลูกเป็นแต่ผักเหรอ ปลูกพวก พริกมะเขือฟักอะไรพวกนี้ไม่ได้เหรอก็ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ นี่เป็นแตงโมนะ ก็เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าจะได้กินผลกินลูกหรือเปล่านะ สวัสดีครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมา ไอ้นี่ ปลูกแตงโมแต่เราปลูกไปแล้วแต่เราก็จะมาทำค้างให้แตงโมนะ นี่นะ มันยังมีอีกหลายต้นนะที่ยัง ไม่ได้ผูกค้างให้เขาคือต้นไหนที่มันโตก่อนเราก็จะทำต้นนั้นก่อน ค่อยๆทำไปวันละเล็กละน้อยนะแล้วนี่ฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วยมองเห็นไหมครับ มีบางต้นเริ่มจะต้องทำอีกแล้ว อย่างต้นนี้ เรา เนี่ยปลูกไว้หลายต้นนะ 2-3 ต้นนะเพื่อนๆแต่ว่า เราจะเลือกแค่ต้นเดียวที่มันสมบูรณ์ นะ ก็คือต้นนี้นี่ต้นเดียวนะเพื่อนๆนี่ดูนะข้างล่างเห็นไหมนี่ ต้นเดียวนะพอเขาขึ้นมาได้อีกเดี๋ยวเขาโตอีกสักหน่อยสักคืบเราก็เด็ดยอดออก พอเด็ดยอดออกปุ๊บเขาก็จะแตกเป็น2ยอดเห็นไหมเพื่อนแต่ต้นเดียวกันนะเพื่อเราจะเลือกลูก เดียวให้สมบูรณ์แล้วก็ให้2ต้นมาช่วยเลี้ยงลูกแค่ลูกเดียว ให้2ยอดนะไม่ใช่2ต้นนะต้นเดียวแต่2ยอดนะ เนี่ยต้นนี้ก็งามนี่ เราไม่ได้มีอะไรเอาไม้บรรทัดอะไรมาวัดนะเราก็นี่เลยกะกะเอาเลยแล้วก็มัดให้เขาขึ้นมา เอ้ยเดี๋ยว ฝนก็จะตกแล้วเพื่อนๆไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ เนี่ยมันสมบูรณ์อยู่ต้นหนึ่งต้นเนี้ย ต้นเนี้ยสมบูรณ์มากๆมี2ยอดด้วยแต่เราจะต้องเอาเขาออกยอดหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็ผูกเชือกก่อนนะ เห็นแล้วผมรู้จะทันไหมเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆนะฝนก็จะตก นี่เลย ก็เล็งให้ตรงกับต้นเขาอ่ะไม่ต้องไปสนใจว่าช่องมันจะขนาดไหนเพราะเราเน้นที่ต้นนะ อาจจะขยับได้นิดหน่อยกระถางนะ ก็ไม่มีอะไรก็มัด มัดเป็นเงื่อนตายไปเลย แล้วก็วัดระดับเอา ว่ายาวแค่ไหน ข้างบนจะมัดไม่ค่อยถึงนะข้างบนนะ ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะไม่เคยปลูกเหมือนกัน เคยปลูกแต่ต้นนิด นิดเดียวแล้วก็ออกดอกแมลงกินเพราะว่าถ้าพวกนี้ถ้าโตช้าแมลงมันกินตายหมดเลยไอ้แมลงเต่าทองอะนะ มันรู้ด้วยนะว่าตรงไหนมีแตงโม มันก็มากินกินจนตายอ่ะ แต่ถ้าผักเราโตเร็วมันกินไม่ทัน เนี่ยมันโตเร็วมันก็มีเหมือนกันเราก็ไล่มันออกไป ถ้ามันโตเร็วมันกินไม่ทันนะเพื่อนๆ ไม่ถึงแล้วตอนนี้ไม่ถึงละ เดี๋ยวกล้องจะโดนดึงล้มแน่นอนเลย <laughs> จะเสียตรงนี้เพื่อนๆ ทนหน่อยนะอย่าเพิ่งเบื่อนะ คนทำคลิปยังเบื่อเลยเรื่องสาย เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้นะว่า ทำไมถึงไม่ยอมเปลี่ยนสายเป็นไมค์ลอย เพื่อนใหม่อาจจะไม่รู้แต่เพื่อนเก่าน่าจะรู้นะเพราะว่า เคยบอกไปแล้วนะหลายหลายครั้งนะในคลิปนะ ไมค์ลอยตัวละ 5,000 ก็มี 7,000 ก็มีเคยไปดูมาแล้วในห้างเอาโทรศัพท์เราไปลองปรากฏว่า โทรศัพท์เรามันไม่รองรับมันโบราณ นะ นี่พูดรู้สึกจากครั้งที่3ที่4นะแต่ไม่เป็นไรก็ยินดีที่จะพูดตลอด เรื่องไอ้ไมค์ลอยเรื่องไอ้สายเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องละ 3-4 หมื่นนะเพื่อจะมารองรับกับไมค์ลอย ก็เลยไม่เอาดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบ พอเพียงพอเพียง มีแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้สายพวกนี้หรอก ให้ผมสนใจคนเดียวสนใจคลิปแล้วกันนะเอาคลิปที่ดีมีประโยชน์เพื่อนๆก็ไปใช้นะ เราจะเลือกต้นที่สมบูรณ์เดี๋ยวเรารออีกสัก 2-3 วันถ้าต้นนี้สมบูรณ์นะเราก็จะเด็ด2ต้นนี้ออกให้เหลือต้นเดียวแล้วเราก็จะเด็ดยอดเขา ตอนนี้ต้องทำให้ยอดเขาเลื้อยก่อน ขยับเขาออกสักนิดนึง เพราะมันในอย่างนี้มันขยับได้นะเพื่อนๆ เราก็ต้องช่วยเขาอ่ะ อย่างน้อยก็เอาเชือกมาประคองไว้ก่อนหรือไม่ก็ต้องรออีกสักวันหนึ่ง เพื่อให้เขาโตอีกสักหน่อยหนึ่ง เอาเชือกประคองไว้เลยดีกว่าไม่ให้เขาดิ้นไปไหน นี่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาดิ้นมาดิ้นไปโดนลมโดนอะไรมั่งต้นเขาก็จะล้ม ต้องทนุถนอมหน่อยเพราะต้นเขายังเล็ก กลัวต้นหักมากเลย นี่นะ ประคองไว้ก่อนมัดหลวมๆไว้ มัดหลวมๆไว้รุนแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวต้นหักอีก เป็นอะไรที่ต้องทนุถนอมยิ่งกว่าคนอีกนะนี่ นี่ นะแล้วเราก็ ค่อยมาเลือกเอาเดี๋ยวดูกันว่าต้นไหนเขาเริ่มจะเลื้อยได้เราก็จะทำต้นนั้น ต้นนี้ยังไม่มียังไม่เป็นไร ต้นนี้เริ่มมานี่ละ เราก็จะต้องเดินเชือก ไปฝั่งนู้นดีกว่า อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ดูหลายใจนะเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย ก็กะเอาไม่มีอะไร เดินเชือกไว้เพื่อ รองรับกับยอดนู้นเวลาเดินมันก็ต้องเดินทั้งเส้นเลยนะเพื่อนๆ กะเอาไม่มีอะไร แตงโมนะแตงโม คอยมาดูกันนะว่าจะได้กินลูกหรือเปล่านะฝนก็จะตกแล้วนี่มืดๆมัดเป็นเชือกตายเงื่อนตายไปแล้วนะไม่ต้องไปสนใจไปแล้วนะเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว ตอนนี้ย้ายผักบุ้งมาไว้ตรงนี้ละ ให้มันใกล้ๆกันเวลารดน้ำจะได้ง่ายๆ สายไม้สายไม้อ๋อยังพอได้อยู่นะสายไม้นะ ทำเผื่อไว้เลยเชือกตัดยาวหน่อยนึง คือไม่ต้องทำทีเดียวให้เสร็จอ่ะคือ แตงโมเลื้อยเมื่อไหร่เราก็ทำเมื่อนั้นแตงโมเลื้อยเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นก็ค่อยทำไป ทำตามเขาที่เขาเลื้อยเพราะว่าเราจะไปทำไว้ก่อนก็ไม่ได้นะเพื่อนๆ ทำก่อนเดี๋ยวเราไม่รู้เขาจะเลื้อยไปทางไหนไง ไม่ยากนะ นี่นะลองปลูกแล้วนะแตงโมนะเพื่อนๆบอกเห็นปลูกแต่ผัก เคยปลูกฟักมาทีนะเพื่อนๆฟักโอ้โหได้กินไม่หวัดไม่ไหว20-30 ลูกได้กินตลอดเมื่อไหร่ที่เขาออกนะตอนนี้ก็มีปลูกไว้นะฟัก ไว้เราไปดูกันนะ ตอนนี้ตรงนี้ก่อน มันหน้าฝนมันน่าปลูกพวกนี้ไงพวกไม้เลื้อยเนี่ย ไม่รู้จะมีคนชอบหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่จะชอบ พวกผักกับปุ๋ยหมักนะ ตรงนี้ไม่รู้จะมีเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็น ขอมาพอดีทำไว้แล้วไง ทำไว้แล้ว เอาแบบนี้ก่อนอุ้ยฝั่งนี้เกือบไม่พอ กะเอาโอ้โหฝั่งนี้เกือบไม่พอนะเพื่อนๆโอ้ไม่พอจริงด้วย ไม่พอจริงด้วยต้องต่อละเมื่อกี้ว่าเผื่อยาวไว้แล้วนะ ต้องต่อละ ต่อก็ไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นปมแล้ว ไม่เป็นไรต้องต่อเอาแล้วกัน ตัดเลย ว่าจะลดน้ำฝนจะตกไหมนะอาจจะไม่ต้องลดก็ได้นะ ยาวไว้ไม่เป็นไร พันหลายๆรอบ เอาแบบเงื่อนตายไปเลย เพราะยังไงก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว ถึงเวลาเราเก็บดอกเก็บลูกเก็บอะไรสมมุติถ้าติดลูกนะมันก็เปื่อยพอดีเชื่อ นี่นะ เราก็คอยดูเขาทุกวันทุกวัน ก็ไม่มีอะไร เดินออกไม่ได้แล้วต้องปลดละ อยู่คลิปหนึ่ง มีอยู่คลิปหนึ่งเพื่อนๆอัดคลิปเสร็จเสียงไม่มีต้องพากเสียงเข้าไปเพื่อนๆไปดูนะมีอยู่คลิปมันเกี่ยวผักบุ้งแล้วอะไรสักอย่างเนี่ย เดินนะเดินอยู่เดินอยู่ ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆก็ เราคอยมาดูกันนะ ว่า แตงโม จะได้กินหรือเปล่านะแตงโมอินทรีย์นะเรามาดูกันนะ เพื่อนๆขอมาว่าปลูกเป็นแต่ผักหรืออย่างอื่นก็พอได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยวเราคอยมาชมกันนะเพื่อนๆนะ ผลผลิตไม่รู้จะเป็นไงแล้วก็ เพื่อนๆถ้ามีที่ก็ลองทำเนาะเนี่ยปลูกเนี่ย ในถุงก็ปลูกได้เห็นไหมเนี่ย ไม่ยากนะขอให้เราเข้าใจแค่นั้นเอง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคนซ่อมรถปลูกผักนะแล้ว โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ